นิทานเรื่องการผจญภัยของเต่าน้อยในทะเล แต่งโดยนายวีรพล ธาตุทอง เช้าวันหนึ่งณหาดทรายอันเงียบสงบ เต่าน้อยตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงอาทิตย์อุ่นๆที่ส่องผ่านเกลียวคลื่นเขายิ้มพร้อมความคิดในใจว่า วันนี้ฉันจะออกไปตาม หาสมบัติ ขณะเดินเล่นใต้โขดหินเต่าน้อยก็พบแผนที่เก่าๆใบหนึ่ง แผ่นแผนที่เขียนไว้ว่าสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ในห้วงลึก ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขา จึงตัดสินใจเริ่มต้นการเดินทางครั้งสำคัญ เต่าน้อยสะพายเป้ใบเล็ก และว่ายน้ำออกจากแนวปะการังเข้าสู่ทะเลลึก ในระหว่างทางเขาพบกับปลาหมึกใจดี ที่กำลังติดอยู่ใต้ซากเรือเก่าเต่าน้อยจึงรีบช่วย ปลาหมึกขอบคุณและแนะนำเส้นทางที่ปลอดภัยให้เขา ขณะว่ายผ่านช่องเขาใต้น้ำเต่าน้อยต้องฝ่าคลื่นน้ำวนที่หมุนแรง เขาหลับตาตั้งสติและค่อยๆว่ายฝ่าผ่านออกมาได้สำเร็จ จากนั้นเขาเข้าไปในถ้ำเรืองแสงที่มีหินส่องประกายระยิบระยับสวยงาม โลกใต้น้ำเต็มไปด้วยความน่าพิศวง แต่เขายังต้องเจออุปสรรคอีก เมื่อฝูงแมงกะพรุนลอยผ่านตรงหน้า เต่าน้อยจึงต้องว่ายผ่านอย่างระมัดระวัง และในที่สุด เขาก็ไปถึงจุดหมาย ที่นั่นไม่มีหีบทองไม่มีเพชรพลอย มีเพียงก้อนหินสลักข้อความว่า สมบัติที่แท้จริงคือสิ่งที่เรียนรู้ตลอดทาง เต่าน้อยยิ้มอย่างภาคภูมิใจและว่ายกลับบ้านอย่างมีความสุข เมื่อมาถึงเขาเล่าเรื่องการผจญภัยให้เพื่อนๆฟังว่า สิ่งล้ำค่าไม่ใช่ทองคำ แต่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้และแบ่งปันให้กัน